ลงไป นี่อีกตัวหนึ่ง อ๋อ นี่ อู้ อู้ ดีดแฮงครับ นี่เลื่อน นี่ นี่ อู้ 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 นี่ อู้ นี่ สวัสดียามเช้าครับ มื้อนี้ครับ เบ๋ บ้านธาตุครับ พาท่านผู้ชมครับ มาเบิ่งการเหมาสระจับปลาคือเก่าครับ มื้อนี้เฮามาเหมากันที่บ้านเหล่าม่วงครับ ตำบลธาตุ อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ครับ ซึ่งสระบ่อนี้ครับ เป็นสระเก่าสระแก่ครับ นะครับ ซึ่งเขาเอิ้นว่าหนองแทะแหละครับพี่น้อง นะครับ ซึ่งเฮาเหมากันในราคาที่ 3,000 บาทครับ เดี๋ยวเฮารอลุ้นกันครับ ว่าสิเป็นแบบใดครับ บรรยากาศยามเช้าๆ ครับ ติดเครื่องจับปลากันแล้วครับพี่น้องครับ เดี๋ยวลุ้นกัน โอ้ พู้น ถ้าผู้จับได้ตอนไหน ผู้ตาเรือเนี่ย โอ้ ไปตามหาตาเรือกันครับพี่น้อง พู้น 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 ไปตามพู้นก่อนครับ ไปตามพู้นก่อน
บุกแล้วเป็นน้ำลง น้ำขาดลง
เออ นี่เด้ ตัวน้อย โอ้ นั่น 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 ตกใจเลย ตกใจเลย เออ เจอกองเชียร์อยู่ทั้ง อันนี้ตกใจเลย เออ นี่ตัวหนึ่งพี่น้องนี่ เออ นี่พี่น้อง โอ้ตัวนี้ใส่งามเลยครับพี่น้อง
โอ้ยดูใต้
เออ มีตัวเดียว ตัวเดียวเดี๋ยวตัวเดียว
เราถิ่นน้องมันลง
ตอนนี้ก็หาไปเรื่อยๆก่อนครับพี่น้อง นี่นะดำ เดี๋ยวสิผ่าน อย่ามันอันนี้ ตัวนั้นก็หัวปลาเลยเนาะ
แม่น
โอ้โหโอ้โหไป แล้วไปแล้ว
เอาละฟังครับ เปิดตั้งคางเลย
โอ้ผุนป้าคอนี่อันนี้เนาะนะดำ
พอทุกคนต้อง
เออนี่ดี พี่ขึ้นบ่นะดำ เอาพี่ขึ้นนะมันมีปลาคอนอนอยู่ ดูพี่น้องนี่ครับปลาคอ เห็นตาหางอยู่ นี่ครับปลดออกมาอู้นี่ตัวบักใหญ่ นี่ นี่จะตัวเดียว เด็กตัวเดียว โอ้ยนี่ เกือบตะบเรียบร้อยโอ้ตัวใหญ่กินละคาย ก็มี ลงไปนี่อีกตัวหนึ่ง นี่สามตัวครับนี่คู่กันเลยพี่น้องนี่คู่กันเลยครับ นี่ โอ้โอ้ นี่ครับ โอ้โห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  เจ้ายักษ์นี่พี่น้องนี่โอ้ยเจ้ายักษ์ครับเจ้ายักษ์ นี่โอ้ไป เออ โอ้ เออ โอ้อีกตัวหนึ่งพี่น้องพี่
หัวเย็นหัวเย็น
เออ นี่มองนี่อีก เออพูด เชียนอ้วนขาหลังปลาคอใหญ่ ข้างหลังเลยเด่น โอ้พูดพี่น้องมันโอ้ย นี่ โอ้ โอ้โหนี่มองนี่พี่น้องนี่ นี่ โอ้ไปพูดแล้วโอ้นี่พี่น้องนี่ เออ อ๋อนี่อู้ดีแห้งครับ นี่อู้ อู้ โลกว่าพี่น้องโลกว่าตัวนี้โลกว่า ส่วนอีก โอ้นี่ สวยๆเลยครับสวยๆ โอ้ดีแห้งครับ ตอนนี้ดับเครื่องสูบน้ำไว้ก่อนครับ เดี๋ยวเราจะไปก่อนพี่น้องเพราะน้ำมันบกลงแห้งครับ
บ่ เอาไปให้เด้อ เอาไปให้จัก3 โลน่ะ
นี่ เปิดมาซื้อปลาครับปลาดุก3 โล สั่งปลาดุกไว้3 โล
3 โล
มันแล้วนี้มันก็สิได้
ได้อยู่ มันบ่ค่อยมีปลาดุกหรอกมีแต่ปลาคอ
ตามตานายครับนี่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 
จับเขาเดียว
นี่มองนี่พี่น้องนี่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  นี่
เบิ่ง
นี่นอนกองกันอยู่
อยู่คนละมุมคนละเจ้ไป
นี่
เด้ เบิ่ง
นี่เบิ่งจับเอาเลยเนาะนอนนี่
กันอีดี
<laughs>
ป้าได้เคียงเคียงครึ่งดึงหยุดป้าหนด
เออ
พี่ ครึ่งตัวพี่
เออ
เอ้ยพี่
จับใส่เลยนอนอยู่
มีแต่ป้าเพราะท่านป้านุ่มอยู่วันนี้ น่ะ
ปึ๊บ
เปลี่ยนหมด นี่ นี่
นี่ปลา
เออ
ปลาเดี๋ยวเนาะ ดูโอ้ย
จับมวนป่อนยัง
ปลาโอ้ปลาเข็ง นี่ปลาคอ อู้ผุดปลานี่ปลาคอ ปลาคอน้อย
คอเล็ก
ปลาเข็งน้อย โอ้ผุดปลา ปลา
อิงอิงคอ
คอ นี่ปลานี่ปลา ปลาคอ โอ้ นี่
โอ้แม่ปลา
โอ้แม่ปลาเข็งแม่นี่เนาะนี่ใหญ่
แม่บ่ลืมทึมเลย แอมพาเฮือนได้พายหนึ่งแล้วนี่ น่ะ
ปลาดีนี่เนาะเออ
เออ
อู้
โอ้
โอ้
หลักขึ้นมาจะได้
เออ
ว่าจับมืดแล้วยังหลักขึ้นมา น้ำกุนอยู่ เนาะตาอ้วน
เออ
ตาอ้วนว่าไปเลี้ยงบ่ไปเลี้ยงเลยตาอ้วนนี่
เออ
ปลาเด้อ
เบิ้งเลือกเบิ้งสิเบิ้งให้
มา
ต้องการเหตุมันยังได้เร็ว
มันอยู่
อืม
โอ้หูพูดมีบ่มีนะพูดปลาเข็ง
ทำไม่หยังบุ
พูดข้างในพูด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 
ทำที่เกียร์
พูด
เนี่ยละญี่ปุ่นเอาสมบัติมาซ่อนไว้นี่ละนี่
พูด ปลาเข็งเงี้ยเหรอ
เออนี่เด้อญี่ปุ่นเอาสมบัติมาตอนนี้
เออพูดพูดพูดเสียงดินอยู่
นั่นวะสมบัติ
ปลาดุก
ปลาดุกบ่เออพูดโอ้นี่นี่
ดุกตัวเดียวคอหลอ
เออใครมาเปิดก็บ่ได้
ตัวเดียวพอวะโอ้
มันเป็นแอ่งนะเนาะ
ถามบักยางไงว่ามีตัวเดียวคอหลอมา
ใส่ใส่เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
น่ะ เออ
ได้นี่ใครมาเปิดก็บ่พอเลยนี่นี่เบิ่งอุ้ยใส่ลูกนี่นี่เอาใส่นี่เอานี่นี่มาทางพี่เด้อทางขวาเด้อเด้อเด้อ
เออบ่เริ่มทำเลย
นี่ตะเลื่อนนี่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 อู้
เอ้ยน่ะ
อุ้ยนี่โลกว่า
บ่เริ่มทำเลย
เออ อู้ นี่ครับ
ฮะ
นี่พี่น้อง คันบ่เปิดก็บ่เห็น
นี่ ใส่ปลา นี่นะ
พูด
เออไม่ใช่นี่
เออปลาดุกเนี่ยนะเออปลาดุกเป็นตะไนนะ
ใช่
พูดเออ
เออ
สองตัวสามตัว นี่ปลาคออีกนะตะเลือนนี่นี่นี่อู้ นี่
เฮ้อ
อืม
เอาใส่ถุงปุ๋ยไว้ก็ได้ตาจ้อย
นี่อุ้ยปลาคออีกนี่
แช่น้ำเอาไว้
ไม่อีหยัง
นี่
หรือไม่ก็นี่ก็ได้ เอาไว้สระนั้นแล้วค่อยเอาไว้ให้แกก็ได้
เอา
เออ
เบิดละ
แม่น
เบิดเลย
นี่เอาตัวนี้ขึ้นไปบนนั้นยังเด็ดโต <laughs> เออ
เห็นก็เห็นแล้วกันมันเห็น
แมน
ถ้ามันมี
เออแต่มันมีเอาดูตัว
แม่น ฮึบ
เออทำนี้ก็พอเลย
เห็นบ่
เออเอาหาบ่นี่
เบิ่งเบิ่ง
หามันตะวันวัด มันมีมันก็มีเหรอ
แม่น ก็มีก็เห็น
อืม
บ่เห็น
บ่มีดอก
บ่เห็นเป็นไม้
แสดงว่าบ่มีเนาะ
นี่ฟังนี่ เบิ่ง
อืมเราบอกว่าเห็นระวังนั้นขึ้นมัน
ฟังเม็ดออกมัน นี่
เราเลือกๆข้างนั้นเลย เลือกกันไปเลยเออ
โอ้ยหัวทิ่มบัดนี้
เออ
ฮึบ
เออ
โอ้ปิตาดุดขาดนี่ตัวนี้อีกนี่ฟังนี่เนาะนี่
เอา
นี่
นั่นแหละ
เห็นบ่
เอาบัดนี้ฮะ
นี่เด้ปลาคอปลาเข็งตัวหนึ่ง
ปลาดุก
มีตัวเดียวนะ
ปลาดุกบ่ นี่ตัวนี้นะ
โอ้ดุกใหญ่ดุกใหญ่
ใช่โอ้
ลงยานั่น
โอ้ลงยาเดี๋ยว
บ่ลืมทำเลย
มันอีกตัวหนึ่งอยู่เด่นปลาดุก นี่เด้นี่ปลาดุกปลาเข็งเออนั่นแหละเออนั่นแหละปลาอย่างนั้นปลาดุกด้วยนะ
ปลาดุก อืม
เออ นี่ ใส่นี่ว้านี่ตัวบักใหญ่เราเบิ่งอีกเบิ่ง มีอีกบ่นี่ ตัวบักงามปลาดุกเอ็นซ้ำ นี่ โอ้ นี่อยู่ในก้นนี่ เป็นโกนอยู่ นี่ นี่พี่น้องคนนึงอยู่ในก้นนี่นี่นี่
เต็มใหม่กุกสนุกเดี๋ยว
เออ
ไป
มันสุดยังเบิ่งให้แล้วเนี่ย สุดบ่ บ่มีแล้ว เออ เมื่อแล้วมี นี่พี่น้องครับ นี่ คือจังห้อยเขามาหลักป้าครับ นี่ นี่เป็นแผลนี่นี่นี่คือจังห้อยเขายิงเลยครับนี่ใส่กิโลพี่น้องนี่ ตัวนี้ นี่ คือจังห้อยเขามาหลักยิงปลากลางคืนครับ
อ้าว
ปลาดุกเนี่ยเส้นอ้วน
เอออุ้ยแม่ใหญ่เอาแถปลาดุกแม่นี่
เออโอ้ โอ้เอ็นเนาะนี่เนาะนี่เอ็นเนาะอู้ใหญ่คักเนาะ
เอามาตาปลาดุก
อู้ใหญ่ใหญ่ตัวนี้ปลาดุกตัวนี้ใหญ่เลย
ปลาดุก
ปลาเข็ง
ปลาดุก3 ปี
มาป้าปี2 ปีนะที่ตัดดีกว่า โอ้ยแม่กับลูกอยู่ด้วยกันเลย
บ่โอ้ลูกปลาดุกน่ะ
ปลาช่อนน้อย
เออน่ะปลาดุกน้อย
2 ปี4 2 ปี
อู้ไปแล้ว อู้อู้อู้ เป็นแผลเนี่ยห้อยเขายิงเด้ นี่
โดนยิง
ห้อยยิงให้น้อยอย่างมันเรียกเฉล็บเฉล็บเนาะนี่
มาเล่นตั้มใหม่มาเล่นตั้มใหม่
นี่เออนี่ห้อยเขายิงเลยคิดว่า
ยิง
นี่ มันเป็นแผลอยู่นี่ไม่ห้อยเฉล็บเนาะ ห้อยเขายิง
ตั้มงาม งามไหมมันหลาย
ไม่พาไปหาหมอไม่เป็นบาดทะยัก
ของตะไนกัดงามอยู่เนาะปลาดุกเนาะ งามคือกันเด้อตะไนนี่เนาะ นี่งาม นี่ตัวหนึ่งตัวหน่อย ปลาดุกหน่อย ที่เอาไปล้างแล้วครับนี่
โอ้ยหาไปที่เลยหมูเขาล้างเอาล้างเอา ไปนั่งเอฮะ อย่าเลยพูดแล้วไปนั่งเชื่อฟังอยู่พูด
ปลาดุกป่ะ บ่
มันยังไม่ได้มันโดด
นี่โอ้ โอ้
มันดี
ใหญ่เนาะ ใหญ่งาม นี่พี่น้องเป็น ขอนตาดมานี่ป๊าดนี่นี่นี่ นี่มานี่พี่ ทะลุตกพี่ เดี๋ยวเราหลุดกันมองนี้ เราเบิ่งคอนนี่ นี่
นั่น
พูดนั่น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 
โยโย่นั่น
นี่นี่นั่นนี่
เออนั่น
นี่ก็ปลาคอได้เนาะนั่น
ครับ
เออพูดพูด
สองตัว
พูด
นี่ก็ป้าคออีก
ปลาคอเตโต้ อันนี้เนาะ
คอบัก10
กำลังขายดีเลยนี่
ตัวโลน
ครับ พูดนั่นก็ปลาคอนี่
รุ่นนี้ละ 10 ตัวโล
เออ
เออ
นี่
บัก10 ตัวโล
เอาไหมมีดตะนายอ๋อเมื่อ
โอเค
นี่นี่ปลาคอตะนายนี่นี่นี่ปลานี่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 ออกไป
มันทะลุมันถึงกันอยู่
เออนี่
เออ
โอ้ย
ตกไหลออกมาก็ยังวะ
แต่ลูกมือเดี๋ยว นั่นไป
เออ มันทะลุปัดนี่
พี่ พูดออกมาแล้วพูด
น่ะ ออกมา
ถึงกันอยู่
นั่นเห็นบ่นั่นให้ถ้าพูดอะไรออกมาแล้วมาให้ตานายจับ
ถึงกันอยู่
เออเสร็จแล้วปลาคอตัวนั้นเออพูดพูด
นี่โยโยโย โย
นี่
จะเอ๋
เออมันถึงกันอยู่ทำเห็นเห็นนี่
เหลือบ่เห็น
เห็นปั๊มมือเลยหมอ
ตัว ใส่โลกกว่า โอ้โหนั่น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 พูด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 เออเออ
โอ้โห
พูดปลาขี้เก่าเด้อ
ที่เก่าตัวนั้น
ขี่เก่าไปแล้ว
พูดพูด
เอาละเด้อขี่เก่าเริ่มออกแล้ว มาเถอะเจิดเร็วๆเหรอ จับป้าจิต
โอ้เออ
ปุ๊บ
ปุ๊บ
ปุ๊บ เอาเดี๋ยวนี้
โอ้นี่ตัวใหญ่เนาะนี่
เออ
ตัวนี้นะนับถึงยิงบ่บางหนึ่งนี่บ่ได้เนาะ
บ่มี
บ่มี
เอาน้องบัดนี้
เอาปลาดุก
น้องฟาง ลุกรัวๆเนาะพ่นยางอื่น
เออ
แม่
ปลาดุก
นี่ก็เอามันก็บ่มี บ่มีเนาะเขายองหมด นี่ก็เอาก็บ่มีมีอยู่บวกนั่นนั่นนะ มีบ่มีก็เดิน เอาก็เอาหลอบๆนี่ มีบวกเดียวตรง นี่ หมดเพลง
เนาะจนมันแห้งเนาะนี่
นี่ เออ
อุ้ยใส่โลถึงบอกเกือบโลนี่เนาะนี่เนาะ
เออ พูดแล้ว
โอ้นี่พี่น้องอู้
นอนอาบแดด เสียอยู่บ่
เออคู่กับตัวหน่อยนี่ลูก
ตัวนี้ลูก
เออ ใส่โลบ่ โอ้ใส่โลเลยนี่ อู้นี่มือนี่หนึ่งตัว อู้ ดีน ใส่โลเลยพี่น้อง นี่พี่น้อง อู้ใส่ใหญ่ใส่โลเนาะ ใส่โล อู้นี่ ใส่โลใส่โล เออนี่ไม่จมเลย บอกว่าแต่ใส่โลวังหนึ่งนี่เห็นนะ แขนกระตุกแห้งอ่ะนะ ปลาดุก โอ้มันเลิก
โอ้
เลิกมันพังแหน่น โอ้ปลาดุกนะเออ
ปลาดุกเสียบปลาดุกเสียบ
นิ่มๆเลยเออบ่มีดินเลย
กินแรงไม่ได้
เออ ขนาดยังนิ่มบ่ได้ปลาดุกนี่ เออปลาดุกนี่ปลาดุก ไป พอ ไปโอ้ปลาดุก อุ้ย ปลาข้อนี่นี่ใส่โล กับโลเกือบเป้านี่อุ้ยใส่โลเลยนี่เนาะนี่ใส่โลเลยนี่ตัวนี้ นี่ใส่โลพี่น้องใส่โล โอ้ดินอันนี้เลย ปลาดุกบ่ เออ โอ้โห เออ ปลาค่อตัวนี้ก็สิเต้นออกอยู่ นี่ โอ้ ปลาค่อ อ๋อ เออ นั่นปลาดุก นี่ จับแล้วล่ะพี่น้อง ดับเครื่องก่อนครับ ดับเครื่องก่อน นี่ครับ จับเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวเราลุ้นกันครับ ว่าสิเป็นแบบใด ไปหม่องยายแอลขัดปลาดีกว่าครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นปลาเข็งพี่น้อง ปลาค่อครับ
ปลาดุก
โอ้ ปลาดุก <laughs> ปลาดุกครับ ปลาดุก ตัวนี้ก็ปลาดุกครับ นี่ ตัวนี้ก็ปลาดุกครับ คือกัน เพราะเฮาสิอยากเป็นปลาดุกเอ็น ปลาดุกอุยครับ นี่ ตัวนั้นเป็นปลา เอาไปเฮ็ดปลาแดกครับพี่น้อง นะครับ สำหรับปลามื้อนี้เนาะ ก็ได้บ่ค่อยหลายครับพี่น้อง นะครับ ตัวใหญ่ทั้ง 10 ตัวบ่นี่ ตัวนี้ก็มีตัวใหญ่อยู่ นี่ ตัวนี้เป็นปลารอบสุดท้ายครับพี่น้อง นี่ครับ
ล้างบ่ดีปลาก็เน่า
นี่ สิได้ปลาใส่ มันก็เป็นจุดแดงๆ เนาะนั่น นี่ นี่ครับพี่น้อง นะครับ ปลาค่อ เดี๋ยวไอ้จับนี่ นี่ อ่ะ เดี๋ยวเบิ่งในถังกันครับ ตัวนี้ไซส์ใหญ่ เอาลงครับ ประมาณ 10 โตครับ ไซส์ใหญ่ เอา ไซส์ใหญ่ เอา นี่ นี่ ตัวนี้เป็นปลาค่อน้อยครับ ปลาค่อน้อย นี่ครับ ปลาตัวนี้ทั้งหมด เดี๋ยวเราลุ้นกันครับ ว่าสิเป็นแบบใด เพิ่นมาซื้อปลาไปขายต่อ เอาปลาดุกมาเลยเนาะ แม่นครับ เอามาเลยแม่นบ่นี่ปลาดุก ตัวนั้นเอาให้เรา เขายังหลายยายแอลที่ 3 โลน่ะ
โอ้ ตัวน้อยอยู่ค่ะ